สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ สิบหก มิถุนาถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน หรือในรอบสัปดาห์นี้นะคะ การงานของท่านราบรื่นไหม การเงินหมุนได้คล่องตัวดีหรือเปล่า เพราะว่าบางท่านเริ่มที่จะเครียดแล้วนะ เริ่มที่จะหน้าตึงละ เริ่มที่จะ หายใจไม่ค่อยจะคล่องคอ หายใจไม่ค่อยจะคล่องและเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แล้วทีนี้มาฟังกันค่ะว่าสัปดาห์นี้ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับท่านนั้น จะเป็นเรื่องราวที่ดี หรือว่าเป็นเรื่องราวที่ทำให้ท่านนั้นต้องวุ่นวายใจเหนื่อยใจเหมือนเดิมนะคะ และต่อมานะคะ มีโชคมีลาภหรือไม่ข่าวดีมาจากไหน ความรักเป็นยังไงบ้าง มารับฟังกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นที่การงานของชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนกันก่อนนะคะ การงานของชาวลัคนาและชาวราศีเมถุน สัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีด้านการงานนะคะ งานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ถ้าท่านทำงานประจำ มันจะมีคำว่าใจฟูเกิดขึ้น ในเรื่องของการงานท่านค่ะ หนึ่ง ท่านจะได้รับผิดชอบงานใหม่ๆ และเป็นงานที่ท่านคาดไม่ถึง เป็นงานที่ท่านอยากทำแต่ไม่ได้คาดหวังนะคะ ท่านจะได้รับผิดชอบงานใหม่ๆ มีภาระ ใหม่ๆ เกี่ยวกับงานเพิ่มเข้ามา แต่โดยภาพรวมแล้วสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับท่านจะนำพาซึ่งข่าวดีและโอกาสดีๆมาให้กับท่านในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ มีคำว่าข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุน ถ้าท่านกำลังรอคอยข่าวอะไรก็ตาม ท่านจะได้รับข่าวนั้นๆในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการทำงานนะ มีพลังบวกคิดบวกมอง คือพูดได้ง่าย อาจจะเป็นเพราะว่างานค่อนข้างที่จะราบรื่นไม่ค่อยมีปัญหา คนรอบข้างก็เป็นมิตร ไม่ค่อยมีคนนำเรื่องอึดอัดใจวุ่นวายใจมาให้กับท่านเหมือนช่วงที่ผ่านมา ส่งผลให้ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขเรื่องงานนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานประจำ คนรอบข้างทำให้ท่านมีความสุขมีรอยยิ้มนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องงานเกิดขึ้น ถ้าตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม พูดคุยได้เลยนะคะ ถือว่าโดดเด่นมีข่าวดีเกิดขึ้น การเดินทางก็มักจะได้รับข่าวดี โดยเฉพาะท่านใดที่จะเดินทางเพื่อพูดคุยเรื่องงานติดต่อเรื่องงานอาจจะเป็นการยื่นเอกสารด้วยสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งข่าวดีนะคะอยากจะทำอะไรให้ท่านเริ่มลงมือทำนะคะในรอบสัปดาห์นี้และท่านคาดหวังว่าสิ่งสิ่งนั้นจะต้องสำเร็จหรือไม่ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีไปถึงเป้าหมายที่ท่านได้วางเอาไว้ทำได้เลยนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนค่อนข้างที่จะโดดเด่นได้รับโอกาสดีๆได้รับข่าวดีนะคะถ้าท่านนั้น อยากตั้งใจว่าอยากจะริเริ่มทำอะไรก็ตามสัปดาห์นี้จะได้ริเริ่มลงมือทำและจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะว่าหนึ่งนะคะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือความคิดลื่นไหลความคิดไม่ตื้อๆตันๆเหมือนช่วงที่ผ่านมาด้วยส่งผลให้ท่านนั้นไอเดียดีทำงานเก่งแก้ไขกับปัญหาเก่งแต่ว่า เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะ นู่นก็อยากทำนี่ก็อยากทำโปรเจกต์นี้เต็มหัวไปหมดฉะนั้นนะคะอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะให้ท่านนั้นโฟกัสที่งานที่ท่านกำลังรับผิดชอบอยู่ก็พออะไรที่ยังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งไปนึกถึงนะคะงานบางอย่างที่ท่านกำลังวิตกกังวลใจอยู่นะคะกำลังเครียดว่าเอ๊ะงานจะจบไหมในรอบสัปดาห์นี้ขอเพียงท่านมีสตินะคะและโฟกัสที่งาน นิ่งๆอย่าใจร้อนบอกได้เลยว่าปัญหาต่างๆที่คาราคาซังงานที่คาราคาซังสัปดาห์นี้จะประสบความสำเร็จเป็นอันว่าชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขอเพียงท่านจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆพลิกแพลงการขายเรื่อยๆบอกได้เลยว่ามีข่าวดีมีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษด้วยในรอบสัปดาห์นี้นะคะอะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นและเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับท่านมากๆมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะการเงินของท่านในรอบสัปดาห์นี้มีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะมีโชคลาภด้านการเงินมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านกำลังรอคอยมีเงินได้เงินจากการใช้คำพูดมีคนช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองด้วย ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะเพราะว่าบางท่านอาจจะเสี่ยงกับเพื่อนบ้านนู่นนี่นั่นนั่นเองนะคะเสี่ยงได้แต่อย่าเสี่ยงเยอะและดูที่ พื้นฐานดวงของท่านด้วยเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ท่านมักจะได้เงินจากงานหรือถ้าตั้งใจที่จะ อยากได้เงินจากตรงไหนทำให้เต็มที่ท่านจะได้เงินนั้นมาเหมาะแก่การพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเหมาะแก่การยื่นเอกสารเรื่องเงินเงินทองทองด้วยจะสำเร็จนั่นเองค่ะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองนะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะค่าใช้จ่ายมักจะหมดเงินไปกับการใช้จ่ายตามใจตัวเองซื้อสิ่งของที่ไม่มีประโยชน์ซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่ท่านอยากได้นะคะซื้อต่างหูสร้อย สวยๆเป็นสร้อยอาจจะเป็นอ c เซสซอรี่เครื่องประดับเล็กๆน้อยๆนะคะเสื้อผ้าลดราคาฉะนั้นท่านจะต้องใจแข็งๆใจนิ่งๆท่านใดที่ชอบช้อปปิ้งผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านจะต้องไม่เข้าเว็บไซต์นั้นๆบ่อยไม่เช่นนั้นแล้วโอ้โหเอฟเพลินเลยนะในรอบสัปดาห์นี้เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะคิดมากเวลาที่ท่านจะใช้เงินนะคะ รายจ่ายเยอะนะท่านจะต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆหมดเงินไปกับการใช้จ่ายเพื่อบุตรหลานหรือว่าการเดินทางการพบพบปะผู้คนเพราะว่าสัปดาห์นี้นะคะท่านจะมีการ พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นมีการออกงานสังคมด้วยนะเนี่ยจะได้ไปในที่ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ไปและไปแล้วได้รับพลังบวกกลับมาโอกาสดีๆเรื่องงานและเงินจะเข้ามาหาท่านนะคะหมุนเงินได้ถ้าท่านไม่ประมาทถ้าท่านระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะ ยังไงก็ดูให้ดีๆและมีโอกาสค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มบางท่านจะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนด้วยนะคะค่อนข้างที่จะมีความสุขนะชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนในรอบสัปดาห์นี้แต่ว่าจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับคนอายุน้อยกว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรค่ะอ่าเริ่มได้เรียกได้ว่าการเงินหมุนเงินได้คล่องถ้าท่านนะคะมีสติไม่ประมาทนั่นเองนะคะมีคำว่าข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ขอเพียงท่านนั้น คือพูดได้ง่ายนะคะ คำว่าข่าวดีมีมาแน่นอนแต่จะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้การเงินไม่มีคำว่าเงินขาดมือนะคะมีโชคลาภด้านการเงินด้วยนะเนี่ย มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะเนี่ย แต่จะได้มาในรูปแบบใดเท่านั้นเองนะคะเอาล่ะมาที่ความรักของท่านกันบ้างความรักนะคะสำหรับคนโสดโอ้โห ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะเวลาที่ท่านได้อยู่กับคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ อาจจะได้เจอเด็กนะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าท่านนิดนึงนะคะใจฟูนะถามว่าเปิดใจไหมก็ถึงยังไม่ถึงขั้นเปิดใจแต่ก็มีความสุขที่ได้พูดคุยกับเขานะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้ไม่มีปัญหานะจะได้เดินทางไปนั่นมานี่กับคู่ครองหรือว่ากับคนในครอบครัวจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับบุตรหลานเยอะขึ้นแต่เหนือสิ่งอื่นใดรายจ่ายที่ท่านจ่ายออกไปท่านมักจะได้รับความสุขกลับมาสายเปย์นะคะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ